ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกและหัดทำเกษตรยามว่างสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้พอดีมารับรถลูกค้าไปซ่อมนะครับที่บ้าน รักแม่บอนสีนะครับ อ่าเป็นก็เป็นบ้านที่ปลูกบอนนะครับเพื่อนๆปลูกบอนขายนะครับ อ่าสถานที่ตั้งก็อยู่บ้านบากตำบลสำราญนะครับเพื่อนๆอยู่บ้านบากตำบลสำราญนี่ลงมอบ้านบากมาก็จะเจอเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้มีขาย อ่า หมูปิ้งไก่ย่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายใน อ่าซุ้มขายกันครับเพื่อนๆ อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นเจ้าของอ่า อ่าคุณแม่ที่ทำบอนสีขายนะครับวันนี้ก็มาเอารถที่ร้านไปซ่อมนะครับเพื่อนๆ นะครับพอดีได้เข้ามาก็อ่ะ ไหนๆได้เข้ามาแล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันเกี่ยวกับอ่าการปลูกและก็การขายบอนสีนะครับ อ่าทักทายสมาชิกหน่อยครับคุณแม่แม่ชื่ออะไรครับสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
เออ ชื่อ เว้าไทยเนาะ
เว้าไทยเว้าลาวก็ได้ครับแม่
เว้าลาวเอา อยู่บ้านบากนี่ล่ะ
บ้านบากตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ตำบลสำราญ ยโสธร
นะครับแม่ปลูกบอนสีมาจักปีแล้วครับผม
เขาก็ปลูก แต่ว่าปลูก
มันก็เริ่มปลูกเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นปลูกขายหรือจังใดเนาะ
ขายก็ขาย
อ๋อขายกับขาย
ก็ประมาณเนี้ย
ของแม่มีพันธุ์อย่างแน่ครับผมอยู่ในบ้านเฮาเอาผ้าชมเนี่ยครับ
อืม อันนี้ อันที่มีแก้วสารพัดนึกนำอยู่
ตัวใดครับแม่แก้วสารพัดนึก
นี่นี่แก้วสารพัดนึก
ตัวนี้บอกครับ
จ้ะจ้ะ
ตัวนี้แก้วสารพัดนึกเนาะ นะครับ อ่าแม่เพิ่นว่าแก้วสารพัดนึกว่าสั้นครับพี่น้องนะครับ
จ้ะใช้ใช้ตัวนั้น
เอ่อนี่นะครับด้านบนก็มีนะครับผมฝากช่องนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับก็เป็นช่องของร้านเลยนะครับรักแม่บอนสีนะครับเพื่อนๆอ่าฝากไว้เลยเพิ่งเปิด YouTube ช่อง อ่า YouTube ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆรักแม่บอนสีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าต้นนี้ ต้นนี้ครับแม่ขายยังไงซื้อขายกันจังไดครับเรื่องบอนสี
อ๋อประมาณนั้น ประมาณสองร้อยห้าสิบอะ
อ๋อต้นละสองร้อยห้าสิบเนาะ นะครับอันนี้ อายุประมาณจักเดือนแล้วครับคุณแม่ครับนี่บอนสี
อันนี้สิอยู่ประมาณสี่เดือน
อ่า อ๋ออันนี้ก็ประมาณสี่เดือนนะครับก็ต้นประมาณหนึ่งคืบ นะครับ อ๋อมีพันธุ์ได้อีกครับแม่
ก็มี
อ่าไปเลยครับไปเลยครับ
อันนี้ข้างไหน นี่เดลีเดลีกับจัน
อันนี้อันนี้ยังก่อน
อันนี้จันทาเสียงจันทา
อ๋อจะแสงแสงจันทรา นี่นะครับ นี่พามาชมตลาดบอนสีครับพามาชมตลาดบอนสี
มีพืชมงคลนำมา
นะครับ อ่าอันนี้ซื้อขายกันยังไงครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ต้นละร้อยห้าสิบบาทอ่าต้นต้นต้นน้อยเดี๋ยวต้นน้อย
ต้นน้อยอยู่ห้าสิบ
ต้นน้อยห้าสิบบาท
แล้วแต่ที่ขนาดมันหั่นนะ
อ่าเดี๋ยวแม่พายางเข้าไปชมนะครับ นี่ นะครับ
อันนี้รุ่นใหญ่อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้รุ่นไงร้อยห้าสิบ
จ้ะ จ้ะ
ถ้ารุ่นเล็ก
รุ่นเล็กก็ห้าสิบบาท
อ๋อตัวนี้ห้าสิบบาทนะครับเขาเอื้อนยังก่อน
อันนี้จันท่าแสงจันทรา
แสงจันทรา นะครับฟังข้างหลังนี่แม่
อันนี้คือ เดลีกวักเดลี
กวักอ๋อ กวักเงินกวักทองแต่ว่าเป็นพันอย่างพันเดลี
ค่ะพันเดลี
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ากวักเงินกวักทองนะครับ นี่ นะครับ
พาเพิ่นไปเบิ่งดอกมันเป็นดอก
ใส่นอทางเดี๋ยวนอแม่อ้าวย่างน้ำหนาเลยครับ
นี่ดอกมัน อันนี้คือเป็นดอกแล้ว
อ๋อนี่บ่ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่กวักเงินกวักทองครับบอกคนเนี้ย
กวักเดลี
อ่ากวักเดลี นี่นะครับ กระถางไง กระถางจักบาทครับแม่แบบนี้
กระถางใหญ่อยู่สองร้อยห้าสิบ
อ๋อกระถางใหญ่อยู่สองร้อยห้าสิบบาท นะครับก็ใหญ่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
กระถางเล็กร้อยห้าสิบ
นี่ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แม่นยังนี่แม่นี่
อันนี้
พันยังเนาะ
เอิ้นนี่อย่างนอยายก็จำบ่ได้
อ่าแม่จำบ่ได้อ๋อ คิดก่อน <laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นก่อนอันนี้แม่จำบ่ได้เพราะว่าเพิ่นหลายพันครับพี่น้อง
มันฮอดกันเฮ็ดยายก็บ่รู้จักปานใดอันนี้ก็เอิ้นนาคราช
อันนี้นาคราช จัดอยู่ในตระกูลบอนคือกันแม่นบ่แม่
แม่นอันนี้บอนสี
อ่าอันนี้บอนสี นะครับอันนี้ซื้อขายกันจังใดครับบอนแบบนี้
อันนี้แม่พันธุ์คือบ่ได้ซื้อขายขายลูกมัน
อ๋ออันนี้อันนี้คือต้น
ขายเบบีมัน
อันนี้คือต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่า
เอาไว้ขยายพันธุ์แล้วก็จะขายตัวต้นเล็ก
อืม
นะครับ
เออเอออันนี้อีเหนาชื่อได้แล้วอันนี้อีเหนา
อ๋อเอาเอาดังๆเลยแม่
อีเหนา เอ้ยอีเหนา
อีเหนา
จ้ะ
อันนี้บอนสีเขาเรียกว่าพันธุ์อีเหนาพะนะ
อีเหนา
เออ นี่นะครับ นี่ท่านใดสนใจก็เข้ามา อ่าดูได้ครับที่บ้านบากตำบลสำราญเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ
อันนี้มันพระเสวต
ต้นยางกับแม่นี่
อันนี้เสวต
อันนี้สเวตวะสั้น
พญาเสวต
อืมบอกดังๆเลยแม่บอกซื้อเพิ่นเลย
พญาเสวตนะคะนี่พญาเสวต
อ่าอันนี้ต้นละเท่าไหร่ขายยังไง
อันนี้ขายเบบีมัน
อ๋อขายลูก
ต้นละร้อยห้าสิบ
ขายต้นลูก
อันนี้ก็จันนวดเขี้ยว
อืมอันนี้จันจันหนวดเขี้ยว
นะ
นะครับเอ้ยมันต่างกันจังใดกับอันแดงๆข้างนอก อ๋อความยาวของใบความยาวของใบ
มัน อันนี้เป็นใบกว้าง
อันนี้ใบกว้างตัวนั้นใบใบปลายปลายใบจะเรียวยาวอ่า
จ้ะ
ปลายใบจะเรียวยาวโอ้แตกต่างกัน นะครับ อ่า ต่อไปครับ มีอย่างนำเสนอเนี่ยคุณแม่
อันนี้ไก่สุดสงวน อันนี้ไก่สุดสงวนค่ะ
ไก่
ไก่สุดสงวน
ไก่สุกสงวน
นะ
อืม นี่นะครับ อันนี้ต้นจักบาทครับแม่นี่ ขายจังใดซื้อขายจังใดครับ
อันนี้อันบ้านได้ขาย
อ๋อ ยังไม่ได้ขาย
คือเลี้ยงเอาลูกมันจ้ะ
อันนี้ก็คือเพาะพันธุ์เอาลูกหรือว่าเอาต้นเล็ก
นะขายเบบี
อ๋อ ต้อง
อันนี้คือห้องเฮา
อันนี้พันธุ์ฮองเฮา
อืม
นะครับ
อันนี้ก็คือขายเบบี
นี่นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวแม่ สีคือมีเทิงแดงเทิงเขียว
อันนี้อันอิหยัง อิหยังสตรอเบอรี่อิหยังนี่ล่ะ ยายก็จำมาได้
อ๋อ ยายจำบ่ได้ คนขาย
คนขายไปดู
คนขายมาอยู่
อันนี้พวกเงินพวกทองอันนี้พวกทอง
อ๋อ พวกยังก่อซื้อยังก่อ
อันนี้พวกทอง
โพทอง โพทองบอกดังๆเลยแม่ เดี๋ยวไม่บ่ได้ยิน <laughs> โพทอง
อันนี้พวกทอง อืม อันนี้จังสาวน้อยปะแป้ง
อันนี้สาวน้อยปะแป้งว่าสั้น
อันนี้ร่อนทอง
อืม โอ้ ข้างในมีอย่างแน่เนาะแม่เนี่ยต้นน้อยๆ
อันนี้ก็แก้วสารพัดนึกคือกันเลยเบบี
อ๋อแก้วสารพัดนึก
เบบีอยู่ที่เก้าสิบบาท
อันนี้ต้นละเก้าสิบบาท อ่า ท่านใดสนใจเดี๋ยวทักมาเด้อ
สามใบ
อ่า ทักมาทาง YouTube ช่องรักแม่บอนสีก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ด้านล่าง นะครับ
อืม
อ่า ท่านใดสนใจหรือว่าอยู่ใกล้ๆยโสธรก็แวะมาเลยแวะมาดูได้เลย
อันนี้อันนี้กวน อันนี้กวนอิม
อันนี้กวนอิม
อันนี้ก็ขายลูกมันเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ต้นลูก อันนี้ต้นลูกที่จะขายนะครับ ต้นละเท่าไหร่ครับ ต้นลูก
ต้นลูกต้นละร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ อันนี้ต้นละร้อยห้าสิบบาท โอ้มีหลายพันต้นละ
อันนี้ไก่สุดสงวนอันนี้ไก่สุดสงวน
อ๋อ ไก่สุกสงวนต้นเล็ก อันนี้ก็คือต้นเบบีที่ที่จะขาย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับ
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ ห้องเฮา เบบี้ห้องเฮา
อ๋อ อันนี้เบบีต้นเล็กต้นเล็กเบบีก็คือต้นเล็กต้นลูกนะครับ
สามใบ
อ่า ตอนนี้มีสามใบละ
อยู่ที่ ที่สามร้อยห้าสิบ
ต้นละร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
ฮะ
ต้นละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเว้าผิดฟังผิดครับ มียังอีกแน่แม่นำเสนอมานี่ได้ไหนได้มาแล้ว
ฮอกหลงอันนี้ฮอตหลงฮอกหลง
พันยังก็แม่นี่
ฮอกหลง
หึ
ฮอกหลงสามใบสามใบไง
อ๋อ
ความใหญ่นี่ ความใหญ่แล้ว กัดสี อันนี้อยู่ร้อยแปดสิบบาท
เออ
อันนี้อยู่ร้อยแปดสิบบาท
ซื้อพันหยังบอกเพิ่นน้ำแน่บอกพี่น้อง
ฮอกหลงใช้ฮอกหลงค่ะ
อืม
อันนี้หกหลวงตัดสีฟอร์มอันนี้มิ่งมงคล อันนี้มิ่งมงคล
ไปครับแม่ อันนี้มิ่งมงคล นะครับ อ่า
จัง
มียังอีกแน่แม่
อันนี้คือ
ในบ้านเฮา
เพชรพิรุณ
พัดยังก่อนแม่
เพชรพิรุณน่ะ
อ๋อเพชรพิรุณ
จ้ะ
อ่า
อันนี้เบบีหกหลวง อันนี้มัน พืชมงคลอันนี้ อันนี้คือห่อเงิน อันนี้ห่อเงิน
อันนี้ห่อเงินห่อทองครับพี่น้อง
ห่อเงินเป็นเป็นเป็นพืชมงคลนะ
อ่าเป็นพืชมงคลนะครับห่อเงินห่อทองใครซื้อไปปลูกไว้บ้านเป็นไม้ประดับก็จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะครับเพื่อนๆ ห่อเงินห่อทองพะนะซื้อเพิ่น นะครับพี่น้อง นะครับ นี่มีหยังอีกแน่แม่ทางในมีหยังอีกบ่
ก็ มีพวงระยามีต้นพวงระยา
อ่าเป็นยังไงเนาะต้นพวงระยะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆ นี่บรรยากาศครับบรรยากาศอยู่ริมถนนเลยท่านใดสนใจก็แวะมาดูมาชมได้
พวงระยา นี่ก็พืชมงคลคือกันอันนี้ขนเงินขนทองนี่
ต้นยางก็แม่
ขนเงินขนทอง
ขนเงินขนทอง
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้เบบีมันก็ อยู่ที่หกสิบบาท
โอ้ต้นต้นต้นลูกอยู่ตรงโน้นอ่าย่างเข้าไปแน่แม่กล้องไปว่าถึง
อันนี้หกสิบบาท
ต้นเท่าไรก่อน
ต้นลูกมันหกสิบบาท
อ๋อต้นละหกสิบบาทนี่ต้นใหญ่อยู่เด้พี่น้อง กับต้นใหญ่นะครับ
จะใหญ่อยู่ต้นนี้สวย
อ่านี่ ก็กล้องย้อนแสง ย้อนแสงพี่น้องเอา นะครับ ฟังนั่นทั้งหน้ามียังเนี่ยโอ้ไปฟังทางในบ่
คิดตัน ทางพี่ก็
อ่าไปเลยพาชมสวนครับ
ทางพี่ก็เป็นพืชมงคล อันนี้การขาหลวงเพื่อนขาหลวง ต้นขาหลวงต้นละหกสิบบาท
อ่า เราเบาดังๆเลยแม่เพิ่นได้ยินเลย เดี๋ยวเพิ่นสนใจเดี๋ยวเพิ่นติดต่อมาครับ
อันนี้สอนพรมค่ะอันนี้สอนพรม และอันนี้ เศรษฐีพันล้าน
เอาเศรษฐีพันล้านเป็นพืชมงคล
เป็นพืชมงคล
ใครมีแล้วจะร่ำจะรวย
อันนี้คือพญานกยุงค้าขายนกยุง ค้าขายนกยุง
อืมครับ
พืชมงคล อันนี้จะเป็นโชคก้านเหลือง โชคก้านเหลือง โชคก้านเหลือง
อ่าขายต้นจักบาทครับแบบแม่แบบนี้
อันนี้อยู่ที่แปดสิบบาท
อ๋อกระถางละแปดสิบบาท นะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ นะครับตามได้ที่เพจอ่าตามได้ที่ช่องอ่ารักแม่บอนสีนะครับ YouTube รักแม่บอนสีนะครับเพื่อนๆอ่า
อันนี้แสงเงินแสงทอง
พันแสงเงินแสงทองอ่าไม้มงคลอีกแล้วครับท่าน
อันนี้ก็อยู่ ร้อยห้าสิบบาท
อ่าต้นละร้อยห้าสิบบาทครับต้นละร้อยห้าสิบบาท
อันนี้มันมีสีชมพู
ต้นยางก็แม่
มันมีสีชมพู
มะนีสีชมพู
อันนี้ต้นสมปอง
อ่า นี่มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกครับ
อันนี้ ด้วยเบอร์เลิก
อ้าวรวยอีกแล้วครับท่าน <coughs> อ่ารวยอย่างเดียวครับพี่น้อง นะครับ
อันนี้รวยไม่เลิกอันนี้เหนือบารมี
อ่าไม้มงคลครับพี่น้องไม้มงคล นะครับ
อันนี้เหนือบารมี
อ่ามียังอีกแน่แม่นำเสนอ
อันนี้มีสะพายนายพล
อ่า
สะพายนายพล
มียังอีกแม่สะพายนายพล
จ้ะ
กระถางละเท่าไหร่ครับแม่แบบนี้
อันนี้กระถางละร้อยห้าสิบ
กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้บ่อปลาผู้ใดน้อยบ่อปลาหลานน้อยบ่
อืมวัวป่า อันนี้อัน แม่พิจิ แบ็คแมจิก
อ๋อ คือภาษาอังกฤษบ่คุ้นเด้อแม่เด้อบ่
แบ็คแมจิกนี่ก็จำเขามาคือกันล่ะลูก
บ่คือซ่อมรถ <laughs> ซ่อมรถนั่นคืออยู่จำได้เบิดอยู่
นี่ก็จำเขามา
<laughs>
ยายก็ได้ สีสวยนี่ ออกสี โปยเซียนโปยเซียนเล็ก
อะไรก็แม่
อันนี้โปยเซียนเล็ก
อ๋อโป๊ยเซียนเล็ก
เซียนดอกน้อย นี่นี่อัน พวงระยะ พวงระยะ
อืมเป็นไม้มงคลบ่แม่แบบนี้
อันนี้มันเป็นไม้ ไม้ดอกนี่แหละแต่ว่ามันเป็นพวงพุ่ม
อ๋อไม้ดอกไม้ประดับ
มันเป็นดอกมันจะอยู่ข้างไหนนี่จะเป็นดอก
อ๋อ
ดอกฮะ
เดี๋ยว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 แม่ กล้องมันเลี้ยวบ่เห็น
พวงระยะอันจะเป็นพวง
อ่าพวงระยะเอาท่านนี่จะเป็นดอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นละจักบาทละแม่แบบนี้
มันคันต้นใหญ่ก็ร้อยห้าสิบต้นน้อยก็สิอยู่ร้อยหนึ่งนี่ล่ะ
อ๋อ
ร้อยหนึ่งแปดสิบบาทแล้วแต่ขนาดของมันคือกัน เนาะ
อ่า ฝั่งนี้มีอย่างแน่บ้านอย่างนี้
อันนี้อันนี้กล้วย
พืชทะเลทราย
อันนี้มีกวักกวักพันว่ามันและกวักกวักใหญ่น่ะ
กวักไงพี่น้องกวักไง
อืมกวักโคใหญ่
อ่า อันนี้ขายยังไงแม่นี่
กวักโคใหญ่นั่นบ่
แม่น
อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อกระถางละสามร้อยห้าสิบ นะครับ
อืม
อันนี้ยังนี่ก้นกล้วยกล้วยด่าง
อันนี้กล้วย กล้วยด่างเสือพานลายพานอีหยังนี่ดอกก้านแดงก้านเขาสีแดงตรงนี้
เอาผู้ใดมากล้วยด่างมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยด่างว่าท่าน
อันนี้อยู่
<laughs>
พันหนึ่งสั่น
เอาต้นละพัน
อืม นี่นี่พวงระยะต้นใหญ่ขนาดนี้
อ๋ออันนี้พวงระยะต้นใหญ่ต้นกลาง นะครับโอ้หามุมก่อนแสงย้อนแสง
นี่
อ่า อ๋ออ้าวชัดเจนนะครับ
อันนี้ชวนชม ชวนชม ชวนชมอันนี้เขาจองแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้ติดจองแล้วพี่น้องอีกชวนชมต้นนี้ติดจองไปแล้วนะครับ
แม่นจองแล้ว
นี่อันนี้ต้นนี้ติดจองนะครับ จองไว้แล้ว นะครับอ่า
ต้นนี้ห้าร้อย
ต้นนี้ต้นประมาณนี้ก็อยู่ราวๆห้าร้อยบาทนะครับ
จองแล้ว
ติดจองไว้แล้วต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่
นี่ก็จะมีออมเงินนี่ นี่ออมเงิน ออมเงิน
อืม
จะมีไหล ไหลสีชมพู
อ๋อไหลสีชมพู อ้าวมีหยังอีกบ่แม่
นี่คืออหย่าง
แนะนำ สมาชิก
ต้นคิดตันต้นต้นคิดตันต้นกระบองเพชรหน่อย
อ่าจุ่มนี้ก็เป็นไม้ประดับ อ่าไม้ประดับเป็นกลุ่มกระบองเพชร นะครับต้นยางคือต้นผักซี่ใช่ไหมแม่นี่
ใช่อันนี้เล็บคุดต้น
นี่นี่นี่ โอ้ว่ะ
ต้นเล็บคุดที่นี่
<laughs> คือกันกับต้นผักซี่จีนค่ะนี่
ต้นเล็บคุด
<laughs> อ๋อต้นเล็บคุดนะครับ
อันนี้ ยายปลูกมาโดนแล้วต้น
อ้าวคุณแม่วันนี้นี่มาชมสวนกันเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อย
จ้า จ้าจ้า
นะครับ อ่าบอกที่อยู่เนี่ยแม่บอกที่อยู่เบอร์โทรเนี่ยเพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจ
อยู่ ที่อยู่ก็อยู่บ้านบาก
อ่ะบ้านเลขที่
ห้าสิบหก
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับถ้าถ้า
ห้าสิบหกหมู่สิบเอ็ด
อ่าตำบลสำราญ
ตำบลสำลานอำเภอเมืองจังหวัดยโส
หรือว่ามอบ้านบาก
จ้าแม่นอยู่
อ่า เบอร์โทรศัพท์ครับเผื่อมีเพื่อนๆ เอฟ ซี สนใจครับ เบอร์โทรว่าเลย
ศูนย์หกสอง
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก สองหกสี่หก
อ่า ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับเพื่อนๆ
จ้ะ
นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาตามเบอร์โทรแล้วก็ติดตามได้
จ้ะ
อ่าทาง YouTube อ่าช่องรักแม่บอนสีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้ะรวยรวยรวยเด้อผู้ใดเบิ่งช่องนี้